คอจิ๋วโคตรน่ารักเลยอะแล้วมันเดินอย่างนั้นอ่ะ
คุณผมพาดีโดมาเที่ยว อะไรวะ
คุณมีเชือกไหมอ่ะ
มี
ผมอยากผูกคอยาวมากเลย
ผมมีแปดอัน
เอาให้ผมหน่อยหนึ่งตัวได้ไหม
ใช่มาเอาที่บ้าน
นี่ไงผมก็ยังอยู่กำลังอยู่กับคอยาวตัวเล็กอยู่เลยอ่ะมันมันยาวแค่ขาผมเองอ่ะ
ไอ้
มันพอดีพอดี้มือพอดีคำเลยอ่ะ
โอ
มือไม่เอาก็ได้วะ
เขาถึงไม่ว่าไม่ไม่กินของสลัม
เอานี่ขุดเลยเจาะ อ่า
ลงมาแล้วไอ้ดีโด
เออ
ไอ้ดีโด ผมพาดีโดไปอาบน้ำก่อนมันเหยียบโคลน
แม่ครับมีคนเราเหยียบได้เหรอ
มันมีจินตนาการ
จินตนาการนี่สำคัญจริงใช่ไหม
ใช่แล้วคุณมันมีจินตนาการคุณไม่มีจินตนาการไง
แล้วผมต้องมีแบบไหนมั่งอ่ะ
ก็คือคุณไม่ต้องมีก็ได้เพราะคุณไม่ไปอยู่แล้ว
เอ้านี่มันว่าผมมีไม่มีสมองใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เออแล้วเศร้ารู้มา
ไม่ต้องเศร้าไอ้โง่ แกไม่ไปอยู่
ดูเขาทำดิดูทำดูทำอ่ะ ดูดิว่าผมไม่มีสมอง
ใช่
แล้วผมมีทางน้ำขอทางน้ำหน่อย
อะไร
ผมจะเอา
ก็มาเอานี่บ้านสิไอ้โง่
พวกผมอยากทำไอ้นู่ผม
คุณปาทำอะไร
ผมเจอประตูนารอมนารอ
อันเก่าอะดิ
แต่ผมมีพีแรกๆแล้วอ่ะ
โอ้ยคุณเนี่ยมันขวาง
ผมเจอ ไดโนเสาร์อ่ะ
โอ้ยไอ้ดีไอ้ปีโป้
มัน มันนั่งได้ด้วย
โอ้ยไอ้ดีโด
และ
เออเดี๋ยวไปขอไปไอ้ดีโด
มันพยายามจะกินผม
เออ สวยไป
เออผมโดน ผมโดนตึง
อืมคุณไม่คราฟเองบ้างหมดเลยก็ไม่ได้เยอะเลยตัว
เฮ้ยเฮ้ย ดูข้างหน้าอยู่อยู่นิ่ง
อะไร
นั่งไว้ นิ่งไว้นิ่งนิ่ง
รูปภาพแหลกอยู่เนี่ยดำปีนี่
ดูหน้า มันนอนได้
ฮะ
เห็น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 ยังอยู่เห็นไหมมันนอนได้
แล้ว
มันไม่จังเลยวะ
กินเลี้ยงไหมล่ะ
เลี้ยงได้เหรอคุณคิดมันจะกินเราไหมน่ะ
ไม่กินหรอก
ขอถังน้ำหน่อย
เอาไปดิ เอาแล้วคุณเอาเอาน้ำ
ขอโทษขอโทษครับขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจ
เดี๋ยวหมามัน
พี่อย่าโกรธเลยพี่อย่าโกรธเลยอย่า
เดี๋ยวปล่อยหมาเลยเดี๋ยว
อย่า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 
ตัวนรกอะไรเนี่ยควาย นี่มันหิน
เฮ้ยคุณกระดาษมาดูกระดาษเร็วผู้ช่วยกระดาษ คุณกระดาษ
กระดาษอะไรเดียว
ผมเจอกระดาษลอยได้
เดียวอ่ะ
โคตรผอม ดูดูดูแล้วนะ คุณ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 อยากเห็นกระดาษเดินได้ไหมนี่นี่นี่กระดาษกระดาษวิ่งอยู่อะ
นั่นเหรอ
เออ
อะไรอ่ะ
ผอมผอมไหม
ทำไม ไหนไม่เห็นนะ
ข้างล่างตีนคุณเนี่ย เป็นยังไงบ้าง
กัดทำขี้เลยปากปากหมา
รู้สึกมันโคตรบางเลย นี่กระดาษนี่มันบางก็กระดาษเอ
ไอเหี่ยวเอ้ยไอเหี่ยวเอ้ยเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวอึดเหมือนกันนะเนี่ยบางอีก
สี่เลย เออมันอุ้ยอุ้ย วัดมันอาหารคุณทีเดียวตายเลย
เดี๋ยวหมามากัดเลย
หมาคุณยังไหวไหมน่ะ
ไหว
คนยังไม่รอดหมาจะรอดเหรอ
รอด อุ้ยไอ้ดีโด้ไปไหนวะ เฮ้ยปล่อยหมาไว้ไหนวะเฮ้ยไอ้ดีโด้หายเอาอยู่ตรงนั้นไง ทำหมาหาย ดีโด้ไม่หาหมานะ
ผมไม่อยาก speedrun ว่ะ ยิงตรงนี้ไปเลย แบบนี้ไปเลย เราไม่อยากตั้งแบบ speedrun นะนะผมจะเอาแบบนี้ไปก่อน ขุดแบบนี้ไปเลย ขุดไปเลยนะนะ อ่าฮะไม่มีอะไรโอเค แล้วก็ขนย้ายนะเริ่มจากขนย้ายก่อนเลย เมื่อกี้ผมสงสัยมากเลยเสานั่นเรียกว่าเสาได้ด้วยเหรอ
ไม่อาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำ อาบ อาบน้ำสกปรก ไปเล่นโคลนมา นี่หมาน้อย
ดูแล้วเขาน่าจะรักหมามากเลยนะ
นี่หมาสกปรก
เฮ้ย
นี่แบบน้ำไป เล่นน้ำทำไม อาบน้ำไม่สะอาด ถ้าไม่สะอาดวันนี้ไม่ต้องนอนในบ้านนอนนอกบ้านเลย นอนในกรงหมา
มันเป็นหมาไม่เหรอผู้ช่วยคุณนี่มันนอนในกรงหมาทั้งนี้มันเป็นหมาอยู่แล้ว
ปกตินอนในบ้าน
ก็สมเหตุสมผล
เอา พอยัง นั่งรอจนเสร็จไปโลกเอวคิด
ตัวผู้ช่วย
นี่ไอปีไอดีโด
บ้านบ้านเรามีทองกี่อันนะ บ้านเรามีทองเท่าไหร่นะ
อะไรอันแหละ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมฝากคุณไปเทรดของกับไอ้พวกเพชรเลี้ยงใช่ไหม
ได้
ไอ้พวกหมูทั้งหลายนั่นน่ะ
อืม
ไอ้หมูสามชั้นน่ะ
ได้